มีใครที่ไม่รู้ไหมครับว่าสวิตช์แบบไหนที่เหมาะกับตัวเรา แล้วเราเนี่ยควรจะใช้แบบไหนกันแน่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปดูสวิตช์กันเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักประเภทของสวิตช์ก่อนนะครับว่ามีแบบไหนบ้างนั่นเองนะเพราะว่าถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้เนี่ยผมว่าคุณจะเลือกสวิตช์ได้เข้ากับตัวคุณแล้วก็ดีที่สุดนั่นเองครับอย่างแรกนะครับผมต้องเคลียร์ทุกคนก่อนเลยว่าเราจะไม่เรียกสวิตช์เป็นสีแล้วนะครับด้วยความที่มันมีประเภทของมันเนี่ยอยากให้ทุกคนจำเป็นประเภทมากกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าการที่คุณเลือกเป็นประเภทได้เนี่ยคุณก็จะรู้แล้วว่าอะไรเนี่ยที่เหมาะกับคุณแล้วเวลาคุณไปเลือกซื้ออะไรที่มันลึกหรือว่าอยากได้อะไรที่มัน custom มากยิ่งขึ้นเนี่ยคุณก็จะเลือกที่ถูกใจแล้วก็ตรงใจคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโดยเราจะแยกสวิตช์นะครับเป็น สาม ประเภทนะครับก็คือ clicky tactile แล้วก็ linear นั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่สวิตช์แบบ clicky นะครับแบบนี้เนี่ยเมื่อกดลงไปแล้วนะครับจะทำให้เรามีความรู้สึกว่ามีแรงต้านนิดๆนะครับที่เมื่อกดผ่านลงไปเนี่ยก็จะมีเสียงคลิกๆตามจังหวะที่กดนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ชอบแบบนี้ก็จะเป็นแบบสายเล่นเกมใช่ไหมครับคนที่ชอบคีย์บอร์ดลั่นๆดังๆเนี่ยก็จะชอบใช้กันนะครับต่อมาครับเป็นสวิตช์แบบ linear นะครับก็คือกดแล้วแบบรึบลงไปเลยนะครับมันจะไม่มีอะไรมาคั่นตรงกลางนะกดปุ๊บมันจะสุดเลยนั่นเองนะครับโดยสวิตช์แบบ linear เนี่ยนะครับก็จะรวมไปถึงสวิตช์ประเภท silent ด้วยนะครับโดยสวิตช์แบบ silent เนี่ยนะครับก็จะมียางรองตรงฐาน stem เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อลดแรงกระแทกจากตัวสวิตช์ด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือ tactile ครับเรียกว่ามีความคล้ายคลึงกับ clicky พอสมควรเลยนะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าพอกดลงไปเนี่ยมันจะไม่มีเสียงคลิกนั่นเองครับโดยสวิตช์ tactile นะครับจะมีแรงต้านหรือว่าที่เรียกว่า bump เนี่ยมากหรือน้อยแล้วก็มีความชันที่แตกต่างกันนะครับตามลักษณะของสวิตช์ตัวนั้นๆนั่นเองครับทีนี้นะครับพอเรารู้ทั้ง สาม แบบแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกสวิตช์ได้ตรงใจตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับถ้าใครเนี่ยที่ชอบสายลั่นๆเลยนะครับอาจจะต้องไป clicky นะครับมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเลยนะครับต่อมานะครับใครที่ชอบแบบ สอง จังหวะนะครับแต่ว่าไม่อยากได้เสียงคลิกเวลากดก็อาจจะต้องเลือกเป็น tactile นั่นเองนะครับ tactile เนี่ยผมบอกเลยว่าในตลาดมีให้เลือกเยอะมากนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองออกจากพวกแบรนด์ดังๆที่คุณเคยได้ยินนะครับลองไปเล่นอะไรที่มัน niche มากยิ่งขึ้นเนาะผมว่าคุณจะได้ feeling หรือว่าอะไรที่มันแบบกดแล้วมันฟินมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับสุดท้ายนะครับเป็น linear นะใครที่ชอบแบบเงียบๆนะครับเพราะว่า silent ก็เป็น linear เหมือนกันนะครับใครที่ชอบเงียบๆแบบนุ่มๆกดแล้วมันถึงเลยเนี่ยก็อยากให้ลองไปดูประเภท linear ดูนะครับมีหลากหลายแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่ผมใช้อยู่แล้วก็ชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือ Milky Yellow นะครับเป็นแบบ linear นะครับมีแรงกดที่ต้านทานพอสมควรนะแล้วก็ให้ feel ที่ดีแล้วก็เสียงที่เพราะอีกด้วยนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเราจะชอบแบบไหนหรือว่าชอบแรงกดประมาณไหนกันแน่เนี่ยผมคิดว่าอยากให้ลองไปตามร้านที่ขายคีย์บอร์ดนะครับเขาจะมีสวิตช์เนี่ยวางไว้ให้เราลองกดได้เลยนะครับมีเรียกว่าแทบทุกประเภททุกแรงต้านเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปเลือกกดดูนะครับว่าเราชอบแรงกดประมาณไหนนะครับแต่ว่า feeling แบบไหนนะอันนี้ก็ต้องเลือกนะทุกคนเพราะว่าการเลือกสวิตช์หนึ่งอันเนี่ยมี หนึ่ง คือแรงต้านนะครับแรงต้านหรือว่าแรงที่เราจะกดลงไปนั่นเองนะครับแล้วก็ประเภทของสวิตช์นะครับก็จะเป็น clicky tactile linear นะครับว่าเราชอบ feeling แบบไหนตอนกดนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคุณชอบแบบเงียบไหมบางทีคุณอาจจะชอบ feeling ที่เป็นแบบ tactile นะครับแต่คุณชอบแบบเงียบๆหนึบๆเนี่ยก็อาจจะต้องลองลองเลือกดูนะครับมีหลากหลายให้เลือกเลยแล้วก็มันมีสวิตช์บางอันเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นแบบนำมา blend กันนะครับเรียกว่า การนำสวิตช์แบบหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนใส่ stem แบบหนึ่งหรือว่าสปริงอะไรอย่างเงี้ยที่มันมา mix กันนะครับมีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกเนาะใครที่สนใจนะครับก็อยากให้ลองไปดูได้นะเพราะว่าด้วยความที่วงการนี้เนี่ยมันมีอะไรที่อีกมากมายนะครับผมที่ใช้มาสักพักก็อาจจะยังไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับแต่วันนี้ก็อยากนำมาแชร์กันนะเพราะว่ามีหลายคนนะครับที่เป็นเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สงสัยว่าเอ้ยแล้วอยากได้แบบ red เนี่ย red เนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะว่าจริงๆคนเนี่ยรู้เรื่องของสีเยอะกว่านะครับเพราะว่าด้วยความที่ทั้งแบรนด์ทั้งร้านขายต่างๆเนี่ยก็จะชูเรื่องของสีเป็นหลักนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจแบบที่ผมแจ้งไปตอนแรกนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแบบประเภทเนาะเรียกเป็นประเภทมันจะได้หาได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่ใช้สวิตช์แบบไหนอยู่หรือว่าอะไรอยากไกด์คนที่อยากจะเลือกสวิตช์เนี่ยก็อยากให้มาคอมเมนต์พูดคุยให้ล่างได้เลยนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับเกี่ยวกับ Mechanical Keyboard เกี่ยวกับสวิตช์อะไรการ mod ต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง dreamdesk ของเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ